นายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น ฝันเห็นผ้าขาว แปลว่าอะไร เออ ฝันเห็นผ้า ฝันเห็นผ้าสีขาว แปลว่าอะไร ฝันเห็นผ้าสีขาว แปลได้ว่าให้ระวังจะถูกคน ระวังจะถูกคนใกล้ชิดหลอกลวง ระวังจะถูกคนใกล้ชิดหลอกลวง มีดวงที่จะได้เพื่อนใหม่ จะได้เพื่อนใหม่ เป็นเพศตรงข้าม ฝันเห็นผ้าสีขาวแปลว่าหลังจากนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้น ให้ระวังมีคนคิด เอ่อ มีคนคิดไม่ดี มีคนคิดแบบแก้แค้น คุณจะประสบความสำเร็จนะ ทางด้านงานเกี่ยวกับการโฆษณา งานที่เกี่ยวกับการโฆษณา อาชีพที่เกี่ยวกับพวกขายอาหารเสริม ขายยา ขายยา ขายอาหารเสริม ขายเครื่องสำอาง อาชีพที่เกี่ยวกับพวก เอ่อ พวกสมุนไพร ขายยาสมุนไพร ขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ถือว่าจะประสบความสำเร็จ ถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมาก เออ ประสบความสำเร็จอย่างมาก ฝันเห็นผ้าสีขาวเนี่ย มันแปลได้อีกอย่างหนึ่งนะ แปลว่า ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มันมีคนมองคุณในแง่ มีคนมองคุณในแง่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณมีทัศนคติที่ร้ายกาจ มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้าย มีคนมองคุณนะ ฝันเห็นผ้าสีขาวเนี่ยหมายความว่ามีคนมองคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ร้ายกาจ ขี้โมโหอารมณ์ร้าย ขี้วีน อะไรประมาณนี้ การแต่งหน้าจะทำให้คุณดูสวยขึ้น ประกอบกับว่า อาชีพที่เกี่ยวกับพวกความสวยความงาม ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริมเนี่ย ถือว่าจะประสบความสำเร็จ เลขนำโชค เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ